ขอพรวันสงกรานต์ วันปีใหม่ พรที่ว่าเนี่ยตอนนี้มันก็น่าจะ บรรลุความ เป็นสุข นะทุกคนก็ ปรารถนาความเป็นสุข ความพ้นทุกข์ ตอนนี้มันทุกข์มันร้อนในเรื่องของกิเลส อำนาจของกิเลสมันรุนแรงมันยึดมั่นถือมั่น ยึดมั่นถือมั่นกันอย่างจัดจ้าน ไม่ยอมที่จะ ปล่อยวาง ทั้งๆที่ประชาชนเนี่ย ได้ออกมาพยายาม เพื่อที่จะแจ้งให้ทราบ ว่าเราเองผิด คนที่ผิด โดยเฉพาะพูดตรงๆก็คือว่าผู้ที่ยึดอำนาจบริหารอยู่เนี่ย มันได้ผิด ผิดไปจนกระทั่งตุลาการตัดสินตุลาการชี้ ผลชี้เหตุชี้ผลอะไรก็ ไม่ฟัง เพราะฉะนั้นมันก็เหลือขณะนี้เนี่ย ยุคนี้เป็นยุคประชาธิปไตยเป็นนาถ เป็นนาถรัฐาธิปัตย์ นะที่จะ ใช้รัฐาธิปัตย์ แต่ก็ตีความรัฐาธิปัตย์กันไปเลอะๆเทอะๆยิ่งผู้ใดที่ไปตีรัฐาธิปัตย์มาเป็นอำนาจของรัฐบาล นี่ยิ่งโอ้โห ไม่มีปัญญาไม่มีความรู้ความจริงกันยิ่ง เลยเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าจะรู้ความจริงเสีย ถ้าบอกอยากจะให้พรหรือว่าให้แนะนำหรือว่าให้บอก ก็อยากจะขอบอกว่า ควรจะเข้าใจสัจธรรมให้มันถูกต้องว่าอำนาจของประชาชน คืออำนาจของทุกๆคนทีนี้อำนาจที่สำคัญก็คือว่าประชาชนเขาได้มาแสดงตัวเป็นเจ้าของอำนาจแล้ว ออกมายืนยันกันตั้งห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนยืนยันว่า เขาจะเอาอำนาจขออำนาจคืนตามกฎหมายรัฐธรรมนูญก็ระบุระบุบ่งบอกไว้ชัดเจนแต่ก็แย้งก็เถียงว่าไม่มีในรัฐธรรมนูญ ไม่มีได้ยังไงมาตราสองมาตราสามก็บอกว่าของของประชาชนของประชาชน จะได้ก็ตะแบงพูดไป แม้แต่มาตราหกสิบเก้าก็เอาคืนได้ ให้มา ประท้วงต่อต้านเอาคืนได้ นะมาต่อต้านนะด้วยวิธีการสันติวิธี ถ้าพอยิ่งอำนาจที่มิได้เป็นไปตามวิถีทางที่รัฐธรรมนูญระบุไว้ ขนาดมาต่อต้านด้วยรัฐธรรมนูญทางถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญ ตัดสินบอกแล้ว ว่าคณะประชาชนนี่มาประท้วงอย่างถูกต้อง ไม่ผิดต้องคุ้มครองให้อะไรอะไรต่างๆนานาก็ยังไม่ยอมอีก เพราะฉะนั้นประชาชนควรจะใช้วิจารณญาณให้ดีๆนะนี่เป็นพรพรพรก็คือให้ใช้วิจารณญาณดีๆ แล้วก็เห็นความจริงให้ถูกให้ตรงว่าทุกวันนี้เนี่ย ประชาชนออกมาประท้วงได้กันขนาดนี้เป็นเป็นเรียกว่ามันเป็นความมหัศจรรย์ เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดไม่เคยมีเลยในประเทศในโลกด้วยที่มีมวลออกมา ยืนยันด้วยความสงบกันได้อยู่ได้ถึงขนาดนี้ทั้งยาวนานเป็นปึกแผ่นเป็นเอกภาพ และทำความสงบได้โอ้โหอาตมาว่ามันสวยงามวิเศษวิสุทธิวิสิทธิ์กันอย่างแท้จริงเลย อยากจะให้เห็นความจริงนี้พิจารณาให้ถ่องแท้แล้ว ก็ช่วยกันมารวมตัวกับประชาชนมาแสดงถึงรัฐาธิปัตย์ที่จริงว่าประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจทุกคน รวมกันตัวได้มากเท่าไหร่แสดงความเป็นรัฐาธิปัตย์มากเท่านั้น แล้วออกมาแสดงตัวจริงๆเนี่ยมันสูงส่งกว่าเลือกตั้งเพราะเลือกตั้งเนี่ยไปลงคะแนนเสียงโดยวิธีการซึ่งมันก็ไม่ได้เรื่องราวอะไรจำเป็นแต่อันนี้มันออกมาสดๆด้วยใจเหน็ดเหนื่อยออกมารวมตัวกัน นะข้ามบางทีก็ต้องออกมาจากต่างจังหวัดจังหวัดอะไรมารวมกันต้องเยอะต้องแยะ นะเป็นปึกแผ่นแสดงความ รวมตัวกันอย่างเหนียวแน่นและมั่นคงอยู่ทั้งยาวนานอยู่ทั้งมวลมาก แจ้งความถูกความผิดก็แจ้งก็บอกกันทุกอย่างแล้วจนกระทั่งไม่มีทางไปแล้วเนี่ยเนี่ยไม่รู้จะไปยังไงในเลี่ยงเลี่ยงหลบหลบอยู่กันทั้งนั้นน่ะ แต่ประชาชนไม่ออกมาช่วยกันเองอาตมาขอโทษประชาชนนะ ทั้งข้าราชการทั้งประชาชนทั้งหมดข้าราชการก็ประชาชน นอกเวลาราชการนะแม้วินัยจะบอกว่าไม่ได้แต่ในนอกราชการได้ทุกแห่งนะ ออกมาชุมนุมออกมาร่วมมือกันกับประชาชนอันนี้เป็นการกระทำพรก็คือการปฏิบัติปฏิบัติอย่างไร จึงจะสมบูรณ์ไม่ใช่ว่าไปฝันเอาไปเพ้อเอาแล้วก็ไปใช้ฤทธิ์ใช้เดชที่มันพิลึกกึกกือมันมันดลบันดาลอะไรมันไม่ใช่มันเรื่องจริง นะออกมาปฏิบัติกันมารวมตัวกันยืนหยัดยืนยันกัน หรืออย่างที่เคยพูดไปแล้วถ้าประชาเอ้ยไม่ใช่ประชานัก นักข้าราชการออกมากันให้เป็นกอบเป็นกำเป็นหมู่เป็นกลุ่มพร้อมพรั่งโดยไม่ร่วมมือกับงานเพราะว่ารัฐบาลขณะนี้เนี่ยไม่ต้องไปรับใช้เลยไม่ต้องไปทำเลยหมดอำนาจและหมดฤทธิ์หมด หมดสิทธิ์ที่จะมาใช้อำนาจกับประชากับข้าราชการแล้วเพราะว่าเขาไม่ชอบ เขาบริหารโดยมิชอบข้าราชการมีสิทธิ์ที่จะประท้วง มีสิทธิ์ที่จะต่อต้านมีสิทธิ์ที่จะแข็งขืน เพราะฉะนั้นนี่คือคำอธิบายหรือเป็นพรเป็นคำประเสริฐเป็นคำภาษาที่ ที่ควรจะเอาไปปฏิบัติให้ได้ถ้าปฏิบัติได้จริงๆดังที่อาตมาพูดไปคร่าวๆนี้ นั่นคือความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนเลยขอให้พิสูจน์กัน